น้ำมันหล่อลื่นรูบิคจะทำให้รูบิคลื่นขึ้นได้จริงหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ รูบิคลูกนี้เป็นรูบิคพิเศษที่ไม่มีแกนกลาง แน่นอนที่สุดมันหมุนได้ฝืดมากๆ เราจะมาทดสอบกัน ถ้าเราหยอดน้ำมันหล่อลื่นลงไป มันจะหมุนได้ดีขึ้นหรือไม่ ถ้ารูบิคหมุนลื่นขึ้น ก็จะทำให้เราเล่นรูบิคได้ง่ายขึ้น ตัวช่วยในการหล่อลื่นรูบิคของเราก็คือแกน Number One Lube หรือน้ำยาเบอร์หนึ่งของแกน ให้เราหยอดน้ำยาลงไปภายในส่วนที่มีการเสียดสีกันภายในรูบิคประมาณ หนึ่งถึงสอง หยด จากนั้นทำการหมุนให้น้ำยากระจายไปให้ทั่วชิ้นส่วนภายในของรูบิค ทำการหยอดน้ำยาให้ครบทั้งสี่ด้าน หลังจากหยอดน้ำยาแล้วก็ทำการหมุนรูบิคให้น้ำยากระจายไปทั่วรูบิคทั้งสี่ด้าน หลังจากหยอดน้ำยาแล้วก็ทำให้รูบิคหมุนได้ลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จะสังเกตได้ว่าเราใช้แรงแค่นิดเดียวก็สามารถหมุนรูบิคได้ สบายๆ รูบิคหมุนได้ลื่นขึ้นด้วยน้ำยาแกนรูบิค Number One Lube ของเขาดีจริงๆ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ